รีวิวร้านตู้หยอดเหรียญซักผ้าที่เบลเยียมค่ะ อันนี้นะคะก็พยายามวนหากันค่ะ ว่าเครื่องซักผ้านี้นะคะ ช่องไหนมันใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ช่องไหนมันใส่น้ำยาซักผ้า ซึ่งเขาไม่ได้มีบอกไว้ค่ะทุกคน เจ้าของร้านเขาก็เลยออกมาบอกค่ะ
สรุปแล้วนะทุกคน อันนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอ้ย อันนี้น้ำยาซักผ้า A B C ตัวนี้นะ จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาให้ดู
และก็ก่อนที่จะซักผ้านะคะ เราก็ต้องไปกดตรงตู้ค่ะ เพื่อให้เครื่องซักผ้ามันทำงาน ราคาค่าใช้บริการนะคะ เครื่องซักผ้าตัวเล็กจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ตัวใหญ่จะอยู่ที่
บาท
สามร้อยสามสิบสาม บาทเครื่องอบผ้าชั่วโมงละ
บาท
สองร้อยหกสิบ บาท เครื่องรีดผ้าชั่วโมงละ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
ก็หยอดเหรียญตรงนี้ถ้าเลือกได้ตรงนี้แล้วก็เสร็จเลย ก็เอาเสื้อผ้ามาใส่ ตาดา
หลังจากนั้นก็รอไปค่ะทุกคน เขามีที่ให้นั่งรออยู่นะ เสร็จละกลับบ้านได้